Minecraft Blue Gray Version เวอร์ชันนี้ถูกปรับแต่งโดยเว็บไซต์ Creepypasta นะครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยนอกจากจะมีสิ่งประหลาดมากมายแล้วก็ยังมี texture ที่เป็นสีเทาทั้งเกมด้วยนะครับ แล้วจะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้โหย เห็นเป็นสีน้ำเงินตรงน้ำปกติ แต่ว่าสีทราย สีไอทุกอย่างแม่งเป็นสีเทาหมดเลยอะรวมทั้งตัวเราเองด้วยแถมวิ่งไม่ได้ด้วยนะครับ กด F3 ก็ดูอะไรไม่ได้ครับ เป็นภาษาอะไรไม่รู้อ่านไม่รู้เรื่อง ดูดอกไม้นะ ดอกไม้ยังไม่มีสีครับ ดูไก่ดิ ไก่ไม่มีสี แต่เวลาตีนี่เป็นสีแดงอยู่นะ คือมันดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ มันเขียนตัวอักษรอะไรของมันวะ มันคือภาษาอะไรวะ คืออ่านไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้มีกี่อันเนี่ย ตอนเนี้ยหินอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่สีน้ำครับ ตอนนี้ที่เห็นเป็นสีน้ำเงินอะที่เหลือเป็นสีเทาหมดเลยครับ น้ำนี่เป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็หลอดแถบตรงเนี้ย แถบสถานะการใช้งานนะว่ามันจะพังเมื่อไหร่อะของไอเทมอะเป็นสีเขียวผมเหมือนเดิมนะ เฮ้ยอะไร เมื่อกี้คืออะไรอะ นึกว่าแกะตอนแรกก็เลยเดินมา เดี๋ยวค่อยดูอีกทีอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยป้ายอะไรเนี่ย ผมเจอป้ายครับทุกคน มันเขียนอะไรไม่รู้อ่ะพี่อ่านไม่รู้เรื่องว่ะไหนลองวางสิโอ้ยไม่ช่วยเลยอ่ะหรือว่ามันยังไม่มืดแต่รอมืดก่อนก็ได้ เฮ้ย redstone torch ครับคนดู แล้วเวลามันมีเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยเป็นสีแดงอยู่นะครับ ผมตกใจหน้าฟักทองมากเลย เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ ผมเจอ bedrock ครับผม วางเป็นตัว T นะ มันเป็นตัว T ครับผมเป็น bedrock อ่ะ เจออาหารครับผม หมูไม่มีปากด้วยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีป้ายครับผม เฮ้ย รู้สึกป้ายจะเขียนได้เหมือนพวกนะ รู้สึกไอ้ตัวนี้มันเขียนเยอะว่ะ อยากรู้ว่าตรงไหนมันจะมีสีบ้างนอกจากสีเทาอ่ะ เฮ้ย ผมเจอไอ้นี่อีกละ ไอ้ bedrock ที่วางอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรานั่งเรือไปดูนะครับ ว่ามันจะมีเกาะอื่นไหม เฮ้ย ไม่ใช่บล็อกไม้นี่หว่า โอเคได้เรือมาแล้วครับอยู่จะนั่งเรือทำไมเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงผีครับ ไหนอะผีอะ ตกใจหมดครับได้ยินเสียงผี เหมือนจะเริ่มมืดแล้วนะ ผมพักแถวนี้ก่อน เดี๋ยวเราทำเตาเผาแล้วกันครับ วางท็อชมันก็ได้รู้ว่าตรงเนี้ยมันสว่างนะอะไรประมาณเนี้ย คือมันมีแสงขึ้นมาครับ คือผมไปเจอไอ้นี่มาเว้ย เนี่ยมันวางคบเพลิงบนใบไม้ได้อะเดี๋ยวเราจะอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับทำอะไรไปก่อน ไอเฮ้ย สตีฟเป็นซอมบี้ สตีฟเป็นซอมบี้ตกใจหมดเลย ซอมบี้เป็นสตีฟนะครับ เอามันเดินไปไหนอะ skeleton ฝากยิงซอมบี้ที ฝากยิงซอมบี้ทีเออซอมบี้ไปตี skeleton ไป เอาเฮ้ย มาแล้วซอมบี้ พออยู่ตรงสีรู้สึกปลอดภัยเลยรู้สึกแบบปลอดภัยอ่ะเป็นสีอ่ะเป็นน้ำอ่ะแต่พอมองไปมันก็มืดๆอ่ะ แต่พอไม่ได้อยู่กับสีมันดูเหมือนอันตรายอ่ะพออยู่ใกล้สีมันแบบดูปลอดภัยไปเลยอ่ะเกมเนี้ย ดูเหมือนเริ่มเช้าแล้วนะครับ ดูเหมือนเริ่มเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บ torch เพื่อที่จะเดินทางต่อครับผม แล้วสีไฟคืออันนี้นะครับ สีไฟคือเป็นสีเหลืองสีส้มปกตินะครับผม ไม่มีอะไรผิดปกติกับพวก สีไฟพวกแอนิเมชันนะครับ สีแอนิเมชันจะไม่ค่อยผิดปกตินะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกเนี่ยก็จะผิดปกตินะผม เหมือนเรากลับมาทางเดิมเนี่ยใช่ละกลับมาทางเดิม ลองลงถ้ำดูไหมครับไม่ใช่ถ้ำนึกว่าถ้ำ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไร นั่นน่ะเฮ้ย
คืออะไรวะ มันน่าจะเป็นไหนอะไรนะ ไอเขาน่าจะ set command มาครับผมก็ไม่รู้อ่ะ สรุปก็ไม่เจออะไรนะครับเวอร์ชันนี้ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็ สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับนะที่ลิงก์โหลดผมจะลิงก์ไว้ในด้านล่างแล้วกันนะครับผมใน YouTube นะครับใครที่อยากให้ผมทำอะไรต่อเนี่ยหรืออยากจะดูเล่นต่อเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย